ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาผันผวนมากโดยเฉพาะในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนจะไปพูดคุยกันกับนักวิเคราะห์นะคะเราเช็คราคาเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำบ้านเรากันหน่อยค่ะ
สนับสนุนโดย เสน่ห์ความเป็นไทย ใครๆก็หลงรัก7-Eleven
ราคาทองคำแท่ง 96.5 ขายออกที่ 40,200 บาทนะคะคุณผู้ชมรับซื้อ 40,100 บาททองรูปพรรณขายออก 40,700 รับซื้อ 39,385 บาท 68 สตางค์ค่ะ พูดคุยกันวันนี้นะคะกับคุณศิริลักษณ์ ปโกฏิประภาค่ะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จากฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์สอยู่ในสายแล้วพี่เก๋สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
วันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งวันที่มีหลายคำถามนะคะเพราะสัปดาห์ที่แล้วทั้งตัวเลขภาคแรงงานทั้งการที่จีนจู่ๆออกมาบอกว่าระงับการซื้อทองเพิ่มเติมในเดือนพฤษภาคมก็มีคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมจีนต้องออกมาประกาศด้วยเห็นไหมราคาทองลงมาแรงมากๆเลยสัปดาห์นี้ประเมินสถานการณ์ยังไงต่อคะ
ค่ะ ใช่ค่ะก็คงต้องเล่าเหตุการณ์นะคะวันศุกร์เป็นวันที่ราคาทองคำ ผันผวนสุดๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปไฮ 2,387 เราก็มาปิดที่ประมาณ 2,286 ดอลลาร์นะคะลงไปโลตรงนั้นอาจจะกลับขึ้นมาเด้งบ้าง 2,290 กว่า ก็อย่างที่คุณแพรวเกริ่นไปนะคะก็คง อาจจะเจอ3เด้งด้วยนะเทคนิคก่อน
ค่ะ
double top นะคะประมาณ 2387 2385 ตรงนี้ไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้ นะคะมีข่าวว่าธนาคารกลางจีนประกาศระงับซื้อทองคำเดือนพฤษภาคมนะคะหลังจากที่ซื้อทองติดต่อกันมา18เดือน แต่ตรงนี้ต้องบอกว่าปกติธนาคารกลางทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อทองทุกเดือนนะคะ
ค่ะ
เหตุผลที่เขา ระงับการซื้อ อาจจะราคาทองคำขึ้นไปเยอะมันจะมีขึ้นไปทำ all time high ด้วยนะคะนักลงทุนก็อาจจะตกใจอ่ะก็คือเอ๊ะเขาจะหยุดซื้อถาวรเลยหรือเปล่าก็คงไม่ นะคะ วันศุกร์มาเจออีกเด้งหนึ่งเรื่องตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll เดือนพฤษภาคมที่แข็งแกร่งมากเลยเซอร์ไพรส์
ค่ะ
เพิ่มขึ้น 272,000 ตำแหน่ง มากกว่า forecast เยอะนะคะ forecast ว่าประมาณ 182,000 ตำแหน่ง พี่เก๋ไปดูไส้ในนะคะจริงๆแล้วนะ ที่จ้างงานแบบ full time เนี่ยลดลงแต่ว่า part time มากมากขึ้นนะคะ แสดงว่าคนเนี้ยหางานมากมากขึ้นมากกว่าหนึ่ง job มันอาจจะเป็นการนับซ้ำ
ค่ะ อ่า
นะคะอันนี้ตีความไปลงลึกอีกทีหนึ่งนะ
ค่ะค่ะ
แต่ที่น่าเป็นห่วงอาจจะเป็นตัวเลขตัวค่าจ้างต่อชั่วโมงที่มันเร่งตัวสูงขึ้น 0.4% นะคะก็ ตอนนี้ก็คงวัดใจว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไง
ค่ะ
นะคะก็ 2285เป็นจุดโลเคยทำไว้2พฤษภาคม2277จุด โลทำไว้3พฤษภาคมณตอนนี้คงต้องเป็นจุดวัดใจแหละ นะคะว่ามันจะเกิด triple bottom หรือเปล่า
อ
ก็คือืจะเด้งขึ้นได้ไหมนะคะคือถ้าหลุดตรงนี้มันโอเคมันอาจจะลงต่อแหละ
ม ค่ะ
คือถ้าเกิดคุณ แปลเห็นก็คงเห็นกราฟแท่งเทียนวันศุกร์แดงยาวมาก
ค่ะ ค่ะ
เทคนิคมันก็คงแบบดูไม่ดีแหละนะเป็นขาลงชัดเจนเลยมันแรงเทขายกันหนักอย่างเงี้ยคนจะไม่ค่อยกล้าเข้าลงทุน
ค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดวัดใจแล้วนะคะคือถ้าหลุดตรงนี้เราอาจจะต้องเปิด short โอเคแต่ว่ามันก็เป็นจุดที่เราอาจจะเข้า bet นะ เข้า bet เกิดหมายซื้อเก็งกำไรระยะสั้น วันนี้อาจจะแบบนักลงทุนไม่ค่อยกล้าเข้าซื้ออ่ะมีประชุมเฟดรออยู่เดี๋ยว
ค่ะ อืม
ยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้คุยกับคุณแพรอีกทีหนึ่งก็คือประชุมเฟดนักลงทุนคงรอดู
ค่ะ
ที่สำคัญคงเป็น dot plot นะคะประมาณการตัวดอกเบี้ยในมุมมองของเฟด นะคะซึ่งล่าสุดที่เปิดเผยเดือนมีนาคมคือเฟดบอกจะลด3ครั้ง
อืม
นะคะมุมมองล่าสุดตลาดเห็นตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm ออกมาแข็งแกร่งมากก็บอกว่าลด1ครั้ง1ครั้งเราเคยได้ยินนะ
ค่ะค่ะ
ได้ยินบ่อยๆมากๆเลย อันถ้าเกิดสมมติเฟดก็คงลดไม่ถึง3ครั้งแน่ๆนะคะสมมติ2ครั้งทองขึ้นแน่ๆ1ครั้งทองอาจจะไม่เปลี่ยนแปลงหรืออาจจะมีขึ้นบ้างให้เห็น กรณีไม่ลดเลยกรณีไม่ลดเลยโอเคทองลงแรงแน่ๆนะคะเราก็คง
อืม
เห็น 2,250 ดอลลาร์ นะคะแต่ถามว่ารอบืนี้สมมติ
อ ม
rebound ได้เท่าไหร่ ก็วันนี้คงขึ้นไปพยายาม test 2,300 ดอลลาร์ก่อนนักลงทุนยังไม่ค่อยกล้าเข้าซื้อแต่ นะคะแล้วก็ ผ่านขึ้นไปได้เราอาจจะเห็นประมาณสัก 2,325 ถึง 2,330 ดอลลาร์ นะคะตอนนี้คงเป็นจุดวัดใจ
อ
พอสมควรทีเดียืว
ม
ว่าจะถือเข้าซื้อก็คงซื้อเก็งกำไร ถ้าจะ bet นะคะเพราะว่ามันก็มีลุ้นเหมือนกันว่าจะเกิดลักษณะที่เป็น
ค่ะ ค่ะ
triple bottom หรือเปล่า
ค่ะ ทีนี้เนื่องจากเวลาเหลือนิดหน่อยค่ะพี่เก๋ขออนุญาตกลับไปที่ประเด็นของธนาคารกลางจีนนิดนึงเพราะว่าเป็นสิ่งที่นักลงทุนอยากรู้กันมากเลยว่าอย่างที่พี่เก๋วิเคราะห์ว่าเขาคงไม่ถึงขั้นว่าจะหยุดซื้อเลยหรอกแต่อาจจะประกาศหยุดซื้อแป๊บหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ซึ่งตรงนี้สมมตินะคะว่าเขาประกาศซื้อทองต่อเนื่องมันจะเป็นประเด็นที่บวกกับทองระยะต่อไปไหมหรือพี่เก๋ประเมินสัญญาณจากฝั่งจีนยังไงคะ
ค่ะ ใช่ใช่คือปีนี้พี่เก๋มีกราฟิกให้ดูว่าปีนี้ ประเทศที่ซื้อทองมากที่สุดคือธนาคารกลางตุรกีซื้อเกือบ40ตันนะคะของจีนเนี่ยซื้อไม่ถึง30ตัน ตัวเลขถ้าเทียบปีที่แล้วถ้าพี่เก๋จำไม่ผิดก็คือจีนเนี่ยซื้อประมาณ 225 ตันเฉลี่ยแล้วประมาณ 19 ตันต่อเดือนปีนี้ยอมรับว่าซื้อเท่าไม่เท่าปีที่แล้วนะคะแต่คำถามคือถ้าเกิดเขามาประกาศอีกเนาะ ว่าเขาก็กลับมาซื้อแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาก็คงมีเด้งเนาะนักลงทุนก็คงอ้าวอ๋อไม่ได้ระงับซื้อถาวรนี่ไม่ใช่ว่า
อืม
เมษายนจบแล้วที่เหลือของปีนี้ไม่ซื้อแล้วอะไรเนี่ยนะคะคือตุรกีจะมีบางเดือนเขาซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างมีขายด้วยนะคะจริงๆแล้วตุรกีจะอย่างนั้นแต่เพียงแต่ธนาคารกลางจีนเนี่ยเขาเป็นคนประกาศ
ค่ะ อ่า
นะคะคือข้อมูลส่วนใหญ่เป็นสภาทองคำโลกประกาศ
ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยธนาคารกลางจีนก่อนหน้านั้นหลายปีเขาจะปกปิดข้อมูลอยู่ดีประกาศออกมาปีนึงเปรี้ยงหนึ่งเราจะซื้อเท่านี้แต่ที่ผ่านมา
อืม
2-3 ปีที่ผ่านมาที่เขาซื้อตั้งแต่พฤศจิกายนปี 2022 เนี่ย เขาเป็นคนประกาศเองว่าเขาซื้อนะเขาซื้อนะอันนี้คือเขาก็ประกาศเองเหมือนกันว่าเขาระงับการซื้อ
ค่ะ โอเค
นะคะ
ค่ะได้ค่ะพี่เก๋วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะก็ครบถ้วนนะคะคุณผู้ชมช่วงนี้ใครยังรับความเสี่ยงไม่ได้ก็เดี๋ยวรอความชัดเจนจากการประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ